เราเรียนเกี่ยวกับอะไรเว r ร์ o be แล้วเวิร์ I N g รวมกันเรียกว่า p r e s e n t Con, Tension มาอาบบุอรให้ตัวเองเลยค่ะคนหน้าโอเค